สวัสดีครับท่านผู้ชมผู้ฟังทุกคนนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องของผมอีกเช่นเคยนะครับผมกับซีโน่ครับวันนี้นะครับผมจะพาทุกๆคนนะครับไปดูวงจรชีวิตของปลาแซลมอนกันนะครับช่วงเดือนกันยาถึงพฤศจิกายนของทุกปีนะครับจะมีฝูงแซลมอนอพยพจากมหาสมุทรไปยังแหล่งน้ำจืดว่ายทวนกระแสน้ำไปยังต้นน้ำลำธารที่มันเคยเกิดนะครับเพื่อไปผสมพันธุ์และวางไข่พวกมันมีวงจรชีวิตที่น่าทึ่งมากครับวันนี้เราจะมาดูกันนะครับปลาแซลมอนนะครับเป็นปลาที่อยู่ได้ทั้งน้ำจืดและน้ำเค็มครับแต่มันชอบอยู่ในน้ำที่มีอุณหภูมิที่เย็นเป็นส่วนใหญ่มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับสายพันธุ์ที่ยาวที่สุดยาวได้ถึง 150 เซนติเมตรครับและมันมีน้ำหนักมากสูงสุดถึง 60 กิโลกรัมแล้วบางสายพันธุ์นะครับยังมีอายุยืนได้สูงสุดถึง 13 ปีนะครับหากปลาแซลมอนสามารถดำรงชีวิตอยู่ได้ตลอดชีวิตของมันตามธรรมชาตินะครับโดยที่มันไม่ถูกล่าโดยปลาใหญ่หรือว่าโดนจับไปกินซะก่อนนะครับมันก็จะมีโอกาสกลับไปยังที่ที่มันเคยเกิดเมื่อตอนที่มันยังเป็นเด็กอยู่นะครับซึ่งปลาแซลมอนส่วนใหญ่นะครับใช้ชีวิตในวัยเจริญพันธุ์ในแม่น้ำหรือทะเลสาบที่เป็นน้ำจืดนะครับแต่พอเข้าช่วงโตเต็มวัยนะครับพวกมันก็จะย้ายที่อยู่อพยพออกไปใช้ชีวิตในทะเลลึกนะครับอยู่ในทะเลประมาณ 4-5 ปีจนมันโตเต็มที่แล้วนะครับมันก็จะกลับไปยังแม่น้ำเดิมที่มันเคยเกิดนะครับเพื่อขยายเผ่าพันธุ์ของมันต่อไปนะครับเป็นวัฏจักรแบบนี้วนลูปต่อไปนะครับอย่างไรก็ตามนะครับมีปลาแซลมอนบางสายพันธุ์ที่ไม่สามารถออกสู่ทะเลได้ซึ่งมันก็จะใช้ชีวิตทั้งชีวิตในน้ำจืดก็มีนะครับแต่โดยปกติแล้วพวกมันจะกลับมาพร้อมกับความแม่นยำอันน่าทึ่งเพื่อไปยังแหล่งแม่น้ำที่พวกมันเคยเกิดได้อย่างถูกต้องอย่างน่าประหลาดใจนะครับเขาบอกว่ามันอาจจะใช้คลื่นแม่เหล็กในการนำทางใช้ประสาทสัมผัสในการดมกลิ่นหรือใช้แสงแดดจากพระอาทิตย์ก็เป็นไปได้นะครับวันนี้นะครับเราจะมาดูตอนที่มันเริ่มเป็นตัวอ่อนกันเลยนะครับปลาแซลมอนนะครับจะวางไข่ไว้ในขวดเพื่อความปลอดภัยครับหลังจากนั้น 2-6 เดือนนะครับไข่ก็จะฟักเป็นตัวอ่อนเล็กๆครับมีถุงที่บรรจุไข่แดงที่เหลืออยู่ติดที่ท้องของมันครับเพราะพวกมันจะซ่อนตัวอยู่ในขวดมันก็ต้องกินอาหารจากถุงไข่แดงที่ท้องของมันนี่เองนะครับและเมื่อไข่แดงหมดนะครับพวกมันก็จำเป็นต้องเริ่มหาอาหารให้กับตัวเองนะครับพวกมันจะเริ่มออกจากรังกวดที่คุ้มกันพวกมันครับในตอนนี้นะครับพวกมันอาจจะต้องกินแพลงก์ตอนและสัตว์ขนาดเล็กๆไปก่อนนะครับจนถึงในช่วงปลายฤดูร้อนครับลูกปลาจะพัฒนาเป็นตัวอ่อนในตอนนี้นะครับมันจะเริ่มกินสัตว์ที่ไม่มีกระดูกสันหลังขนาดเล็กได้และพรางตัวด้วยลวดลายจุดที่ด้านข้างของมันมันอาจจะอยู่ตรงนี้นานถึง3ปีเลยทีเดียวนะครับพอตอนใกล้จะถึงเวลาออกสู่ทะเลจริงๆนะครับมันจะสูญเสียแถบลายพรางและได้รับกระบวนการเปลี่ยนแปลงทางสรีรวิทยาครับซึ่งช่วยให้พวกมันเอาตัวรอดจากการเปลี่ยนจากน้ำจืดเป็นน้ำเค็มได้มันจะใช้เวลาอยู่ในน้ำกร่อยที่บริเวณปากแม่น้ำเพื่อปรับเคมีในร่างกายให้รับมือกับน้ำเกลือที่สูงขึ้นร่างกายมันจะเติบโตพร้อมเกล็ดเปลี่ยนเป็นสีเงินซึ่งทำให้ผู้ล่าในทะเลสับสนนะครับจนโตเต็มที่พอที่จะออกทะเลได้ก็จะอยู่ในช่วงปลายฤดูใบไม้ผลินะครับตัวของมันก็จะมีความยาวประมาณ 15-20 เซนติเมตรนะครับโดยมันจะใช้เวลาอยู่ที่นี่เป็นปีก่อนที่จะออกทะเลจริงๆนะครับเพื่อไปค้นหาแหล่งอาหารใต้ทะเลลึกต่อไปจากนั้นพวกมันก็จะใช้เวลาอีกถึง4ปีในการเป็นปลาแซลมอนในมหาสมุทรนะครับในขณะที่ความสามารถในการว่ายน้ำและความสามารถในการสืบพันธุ์ของพวกมันก็พร้อมเต็มที่แล้วนะครับหลังจากหลายปีที่มันว่ายน้ำท่องไปในมหาสมุทรอันไกลโพ้นนะครับปลาแซลมอนที่รอดตายส่วนใหญ่ก็จะกลับมายังแม่น้ำที่มันเกิดขณะที่มันกลับเข้ามานะครับมันก็ต้องเผชิญกับความท้าทายอย่างมาก ทั้งว่ายน้ำทวนกระแสน้ำที่แรง กระโดดสูงเพื่อขึ้นไปยังแก่งน้ำตกและอุปสรรคต่างๆ หรือให้รอดพ้นจากปากของหมีหรือสัตว์นักล่าอื่นๆนะครับหมีกริซลี่นะครับจะรวมตัวกันตามลำธารเพื่อดักรอแซลมอน ในตอนนี้นะครับมันต้องใช้แรงกายทั้งหมดที่มีเพื่อจะเดินทางไปยังจุดหมายให้ได้ครับแซลมอนสายพันธุ์ซินุกและซ็อกอายนะครับต้องเดินทางไกลถึง 1,400 กิโลเมตร และปีนขึ้นไปถึง 2,100 เมตรครับเพื่อไปยังจุดหมายที่พวกมันจะขยายเผ่าพันธุ์นั่นเองนะครับเพราะมันมีความสามารถในการกระโดดสูงถึง 3.65 เมตร ให้พ้นจากสิ่งกีดขวาง หรือขึ้นแก่งน้ำตก เพื่อที่จะไปยังแหล่งวางไข่ และให้รอดพ้นจากปากของหมีด้วยนะครับ ในระหว่างนี้นะครับมันมีการเปลี่ยนแปลงรูปร่างสายพันธุ์ที่เด่นชัดที่สุดก็คือสายพันธุ์ช็อกอายนะครับซึ่งมันเปลี่ยนแปลงชัดสุดนะครับเป็นสีแดงเข้มหน้าเปลี่ยนไปเหมือนกับไม่ใช่ปลาตัวเดียวกันเลยนะครับและอาจมีหลายตัวที่ไปไม่ถึงจุดหมายต้องตายลงก่อนระหว่างทางนะครับซึ่งจำนวนนี้มีเยอะมากๆเลย ในการวางไข่นะครับปลาแซลมอนตัวเมียนะครับจะสร้างรังวางไข่โดยการใช้ครีบหางและลำตัวขุดเพื่อสร้างรังวางไข่นะครับแล้วยกขึ้นจากกรวดเพื่อสร้างหลุมพงน้ำตื้นครับสำหรับรังของมันนะครับสามารถบรรจุไข่ได้มากถึง 5,000 ฟองครับโดยแต่ละฟองนะครับมีขนาดเท่าเม็ดถั่วครอบคลุมพื้นที่กว่า 30 ตารางฟุตหรือประมาณ 2.8 เมตรนะครับไข่มักมีตั้งแต่สีส้มจนถึงสีแดงครับตัวผู้หนึ่งตัวนะครับหรือมากกว่าจะเข้าหาตัวเมีย โดยปล่อยสเปิร์มหรือน้ำเชื้อเข้าทับไข่ของตัวเมีย จากนั้นตัวเมียก็จะปิดไข่ด้วยกรวด ตัวเมียจะทำรังได้มากถึง 7 ใบครับก่อนที่ไข่ของตัวเมียจะหมดไปนะครับปลาแซลมอนตัวผู้ที่โดดเด่นครับในระหว่างนี้นะครับมันจะปกป้องรังโดยขับไล่ผู้บุกรุกครับแต่ก็ทำได้ไม่นานเพราะสภาพของปลาแซลมอนจะเสื่อมลงเมื่ออยู่ในน้ำจืดที่นานขึ้นนะครับเมื่อปลาแซลมอนวางไข่เสร็จแล้วนะครับร่างกายของพวกมันก็จะเสื่อมสภาพลงอย่างรวดเร็วและตายลงในไม่ช้าครับส่วนใหญ่แล้วนะครับมันจะตายลงในไม่กี่วันหลังจากที่วางไข่แต่บางชนิดอาจจะอยู่ได้นานถึง 2 สัปดาห์เลยนะครับเมื่อพวกมันตายในแม่น้ำมันก็จะถูกสัตว์กิน หรือไม่ก็ย่อยสลายและเพิ่มสารอาหารในแม่น้ำแล้วซากที่ตายแล้วยังมีประโยชน์ต่อระบบนิเวศอีกหลายต่อครับหมีกริซลี่นะครับจะขนซากปลาแซลมอนที่ตายเหล่านี้ไปกินในป่าสร้างไนโตรเจนมากถึง 24% ของไนโตรเจนทั้งหมดที่มีในป่าชายเลนเลยนะครับแล้วเศษซากที่ตายที่ยังหลงเหลืออยู่นะครับก็ยังไหลไปที่ปากแม่น้ำซึ่งเป็นอาหารให้นกอีกหลายชนิดด้วยนะครับ สำหรับวงจรชีวิตของปลาแซลมอนนะครับมันก็จะเกิดที่น้ำจืดนะครับจากนั้นก็จะไปโตที่ทะเลครับแล้วพอมันโตเต็มวัยนะครับมันก็จะกลับเข้ามาที่น้ำจืดอีกครั้งเพื่อวางไข่และผสมพันธุ์นะครับจากนั้นแล้วพวกมันก็จะตายลงครับนี่นะครับก็ถือว่าเป็นวงจรชีวิตของปลาแซลมอนเลยนะครับสำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอตัวลากันไปก่อนนะครับแล้วเจอกันใหม่กับคลิปหน้าครับสวัสดีครับ